เฮ้ยฮัลโหลใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง ส่วนตู้ ไม่เคยเล่นเกมนี้ แต่เท่าที่รู้ว่า ไอคนที่อยู่ด้านหลังมันชื่อว่าทิมมี่ วันหนึ่งขอดูหน้าตาทิมมี่หน่อยดิ โคตรอุบาทเลย เอาละได้เวลาวิ่ง <laughs> เอาละ คลิปนี้มันขออย่าติดเหลืองอย่าติดเหลืองเพราะอะไรไหมดูดิ เห็นไหมนี่ไหม นั่นแหละคือสาเหตุที่บอกว่าจะติดเหลืองอ่ะ มาดูหน่อยซิว่าแดนนี้มีอะไรบ้าง Gate Gate เย้ ไอ้ขับรถให้มันดูทางหน่อยดิรถที่มันทำอะไรวะ มา ภาพที่ทุกคนเห็นตะกี้ไม่ใช่อะไรนะแต่มันก็แค่ภาพลวงตาภาพลวงตาเท่านั้นแหละผมเลยนะ ว่า ตู้จะตั้งชื่อเกมนี้ว่าไง ตู้จะขอตั้งชื่อเกมนี้ว่าไอ้ทิมมี่คนอยากจะซื้อนม แต่ชีวิตโคตรจะสู้กับ ก็ดูสิ ตกนิดเดียวตาย ไอ้นี่ตายแน่นอนเอาล่ะตะกี้ก็เป็นภาพลวงตาอย่างนี้แล้วกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเห็นคือภาพ ฮ่าดูหน่อยสิว่ามันจะเป็นไงบ้างถ้าเกิดจะเข้าด่านต่อไปต้องทำไง ว้าว ตะกี้มันโดนดึงไป เอาอีกแล้วไอ้นี่จะทำติดเหลืองก็เพราะว่าเนี่ย ยิงยิง เอว มันเป็นแค่ภาพลวงตา ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่มันคือภาพจริงมาไหนดูหน่อยที่ว่า ชีวิตมันจะสู้กับยังไงรอบนี้ โอ้โห คิดว่าจะหยุดได้แล้ว มีใครว่าฟิกซี่มันน่าจะพังไหม มาแล้วตูมอ้าว ทำไมไปอ่ะ เออ ฮ่าฮ่าได้ละ เดินต่อไปเดินต่อไป ที่มีเดินไปแบบไร้จุดมุ่งหมายโคตรๆอะไรวะเนี่ยขาหักมาด้วยเดียวว่า ตู้จะข้ามบันไดที่15มั่งเลยเพราะ ตู้ไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นไงที่มันที่ไหนวะเนี่ย ตูม เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ครับแต่ โอ้น้ำมันนมโอ้โห ขอฮิวหน่อย อ้าวเดี๋ยวนี่โอ้ยอ้าว ทิมมี่ อ้าว ทิมมี่ติดบั๊กแล้ว โอ้ย เดินดิเดิน กูบอกให้มึงเดิน เดินเอากำแพงล่องหนอีก ให้เดินไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ใช่ไหม เอา เฮ้ยโอ้หรือว่าให้ตูขึ้นรถวะ ขึ้นรถ ขึ้นรถจริงด้วย แล้วมันต้องขึ้นทางไหนวะ เออขับรถไง ขับรถไม่เป็น ก็แบบว่า